สวัสดีครับน้องๆ พบกันเช่นเคยกับพี่หมอก้องและรายการเปิดโลกนิทานอัจฉริยะฟันน้ำนมนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์เลย แต่ช่วงนี้เนี่ย น้องๆ หลายคนแอบกระซิบมาบอกว่าเดาทางพี่หมอก้องถูกแล้วนะว่าช่วงนี้ชอบเรื่องกินเป็นพิเศษหรือเปล่า อากาศร้อนๆแบบบ้านเราในช่วงนี้นะครับน้องๆ พี่หมอก้องว่าไม่มีอะไรที่จะ เหมาะกับ ความร้อนมากไปกว่าไอศครีมหรือที่เราเรียกกันว่าไอติมนี่แหละครับน้องๆ เพราะว่าวันนี้พี่หมอก้องจะสอนน้องๆทำไอติมผลไม้ครับนี่วางอยู่ตรงหน้าแล้ววันนี้พี่หมอก้องมีผลไม้หลายอย่างเลยนะครับน้องๆมีทั้งองุ่นสตรอเบอรี่แอปเปิลส้มแล้วก็มีพวกเบอร์รี่ชนิดอื่นๆด้วยวันนี้ครับน้องๆเราจะมาทำไอติมผลไม้4รสด้วยกันเลยครับคือแอปเปิลองุ่นสตรอเบอรี่และก็ส้มนั่นเองนะครับนี่ส่วนนี้เดี๋ยวเราต้องมาเตรียมนะครับเพื่อที่จะทำเป็นเนื้อของผลไม้ครับแต่ว่าในส่วนของน้ำผลไม้ครับวันนี้เรามีผู้ช่วยนะครับที่เรียกว่าทำให้ทุกอย่างง่ายไปหมดเลยนั่นก็คือ น้ำผลไม้แท้ 100% ทิปโก้ซูเปอร์คิดนั่นเองครับวันนี้ให้เรามาครบทุกรสครบทุกผลไม้ที่เราต้องการจะทำไอติมกันเลยนะฮะและก็ที่สำคัญครับ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นมากเมื่อมีผู้ช่วยวันนี้เรียกว่าเป็นพระเอกเลยนะครับก็คือแป้นสำหรับทำไอติมนั่นเองนะครับผลไม้พร้อม น้ำผลไม้ก็พร้อมและอุปกรณ์ก็พร้อมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มทำไอติมผลไม้4ชนิดกันเลยนี่ส้มพี่หมอกล้องล้างเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จะมีการ ตัดนะครับ เพื่อให้มันเป็นลูกเต๋าเล็กๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในแป้น เสร็จแล้วเราก็ เอาใส่ไว้ก่อนใส่พักไว้ก่อนนะครับพี่หมอกล้องมีเนื้อไว้พอสมควรแล้ว ทำเป็นไอศครีมรสส้มกันก่อนนะครับพี่ก็เอานี่เลยครับ น้ำผลไม้แท้ 100% ทิปโก้ซูเปอร์คิดนี่แหละครับตัดฝากล่องออกมาแล้วก็เทเตรียมแป้นนะครับ ใส่เข้าไปในแป้นที่เราเตรียมไว้นี่แหละ แต่ไอติมของเราเนี่ยนะครับน้องๆมันจะพิเศษที่ว่ามันไม่ได้เป็นแค่น้ำผลไม้อร่อยๆแล้วไปแช่ช่องฟรีซออกมาเป็นแข็งเป็นไอติมอย่างเดียวเพราะว่าเราจะใส่เนื้อผลไม้เข้าไปด้วยนี่ไงครับเนื้อส้มที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่เข้าไปเลย นี่แค่นี้เองครับเสร็จแล้ว รอไว้ก่อนเพราะว่าเราจะต้องทำอีก3ชนิดด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้เองครับเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเอา แพ็คไอติมผลไม้ทั้ง4รสของเราเนี่ยไปเข้าช่องฟรีซของตู้เย็นนะฮะแล้วก็รอให้มันแข็งได้ที่แล้วก็มารับประทานกันน้องๆครับ ไปโฆษณาให้ทั่วบ้านได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องๆทำไอติมผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆให้กับคนทั้งบ้านได้กินกันนะครับคือประโยชน์เนี่ยพี่หมอก้องบอกเลยว่าไม่ได้มาจากเฉพาะตัวผลไม้แต่ละชนิดนะครับที่บอกไปแล้วเนี่ยเพราะว่าน้ำผลไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือน้ำผลไม้แท้ 100% ทิปโก้ซูเปอร์คิดเนี่ยนะครับทุกวันนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ว่ากิน1กล่องและมีค่าเท่ากับกินผลไม้จริงๆอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาได้เติมวิตามินและก็แร่ธาตุที่สำคัญเข้าไปเยอะแยะเลยครับน้องไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E แล้วนะครับก็ยังมีเบต้ากลูแคนมีแคลเซียมมี DHA แล้วก็มีโอเมก้า 3 ด้วยครับเรียกว่ากล่องเดียวเนี่ยนะครับเลือกรสชาติที่ถูกใจได้ทั้งความอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์กันแบบมหาศาลเลยทีเดียวครับเอาละครับ ใจร้อนแล้วพี่หมอก้องอยากจะเห็นหน้าตาของไอติมผลไม้ของเรานะครับเดี๋ยวพี่หมอก้องจะขออนุญาตเอาไอติมนี้นะครับไปเข้าตู้เย็นก่อนดีกว่าเฮ้ยรอมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับอดใจรอต่อไม่ไหวแล้วล่ะไม่รู้ว่าแข็งได้ที่เต็มที่หรือยังแต่ว่า จะกินแล้วครับอากาศร้อนๆแบบนี้ขอเปิดด้วยรสส้มเลยละกันนี่ เป็นไง อึ๊บอึ๊บ โอ้โห จริงๆแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งวิธีนะครับที่ใช้ในการล่อหลอกให้กับน้องๆเนี่ยที่ใครที่ไม่ชอบรับประทานผลไม้สดเลยเนี่ยให้เขาได้รับประทานด้วยนะครับจริงๆก็อาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้ที่ง่ายกว่านี้ก็คือการรับประทานน้ำผลไม้กล่องที่เป็นน้ำผลไม้สดเลยนะครับแต่ก็แนะนำว่าคุณพ่อคุณแม่เลือกดูดีๆนะครับที่ข้างกล่องเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้ว่าเป็น 40% เป็น 60% หรือว่าเป็น 100% นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันไปก็คือเนื้อของน้ำผลไม้แท้เนี่ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับอย่างวันนี้ที่เอามาทำเป็นไอติมผลไม้ให้รับประทานกันเนี่ยก็คือทำจากน้ำผลไม้แท้ 100% นั่นเองนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับกด Subscribe ยังกดก่อนนะเนี่ยกดก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนกดก่อน Subscribe นี่ไงกดแล้ว